น้องๆทราบไหมครับว่าเสื้อชูชีพสามารถช่วยป้องกันการจมน้ำได้นะ ในชีวิตประจำวันของเราคงไม่อาจหลีกเลี่ยงการเดินทางหรือการทำกิจกรรมทางน้ำได้ ดังนั้นนะครับเพื่อความปลอดภัยเราจึงควรสวมเสื้อชูชีพทุกครั้งแม้ว่าเราจะว่ายน้ำเป็นก็ตามเพราะเสื้อชูชีพคืออุปกรณ์ที่จะช่วยเพิ่มความปลอดภัยหากเกิดอุบัติเหตุทางน้ำ โดยการใส่เสื้อชูชีพให้ถูกต้องนั้นต้องล็อกตัวล็อกให้ครบทุกจุดรวมทั้งรัดสายคล้องขาเพื่อไม่ให้เสื้อชูชีพหลุดขึ้นทางศีรษะนั่นเอง เมื่อเราใส่เสื้อชูชีพอย่างถูกต้องแล้วเราจะลอยตัวอยู่ในน้ำได้และสามารถตีขาเพื่อลอยเข้าสู่ฝั่งได้อย่างปลอดภัยนั่นเองครับ แต่กรณีที่ไม่มีเสื้อชูชีพเราสามารถใช้ถังแกลลอนพลาสติกเปล่าผูกเชือกและสะพายแล่งไว้ข้างลำตัวเพื่อเป็นอุปกรณ์ช่วยลอยน้ำได้เช่นเดียวกันนะครับ อย่าลืมใส่เสื้อชูชีพทุกครั้งเมื่อเดินทางหรือทำกิจกรรมทางน้ำด้วยนะ ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เพื่อความปลอดภัยของพวกเราทุกคนอย่าลืมสวมเสื้อชูชีพกันนะครับ